สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งน่าใช้หนึ่งคันนะครับคันนี้สวยๆเลยครับสภาพสวยเกรด A เลยครับคันนี้ได้ สาม เอ เลยนะครับกับรถครอบครัว Toyota Wish นะครับคันนี้ สองจุดศูนย์ Auto ปี สองพันสี่ นะครับเป็นตัว Q นะครับสีสวยเต็มคันชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ไมล์แท้นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับคันนี้ไม่เคยชนเลยครับและก็ไม่เคยติดแก๊สนะครับแถมทะเบียนนี้ให้เลยนะครับตองสองเก้านะครับเอาไปเลยครับรถโดยรวมสวยมากๆนะครับใครกำลังหารถครอบครัว หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถสวยคัดสภาพเกรด A เลยครับชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีนะครับสมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับจัดส่งให้ได้ถึงบ้านเลยนะครับคันนี้ขายเงินสดนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปีเก่าแล้วจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับรถโดยรวมสภาพสวยมากๆนะครับกับราคาและสภาพแบบนี้หายากเลยครับชมเช็คดูรถทดลองขับไม่ผิดหวังนะครับสมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางก็จัดส่งให้ได้เลยนะครับนี่ครับคันนี้สวยๆนะครับภายในก็จะประมาณนี้นะครับเบาะหนังสีดำระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับรถโดยรวมสวยเอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะครับรุ่นนี้ทนทานและก็ใช้ง่ายอะไหล่เยอะครับชมได้เช็คได้ทดลองขับนะครับเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับรถครอบครัวให้กับสมาชิกที่กำลังหานะครับกับราคาแสนกลางๆและสภาพแบบนี้เอาไปใช้งานนะครับไมล์แท้แน่นอนนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรตั้งแต่ปี สองพันสี่ นะครับบอกเลยว่าสุดสวยและก็คุ้มมากๆนะครับถ้าท่านกำลังหารถครอบครัวนะครับซื้อไปใช้งานได้เลยครับเอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการจัดส่งทั่วไทยรับประกันการโอนทั่วไทยนะครับส่งได้โอนได้ครับรถโดยรวมสวยมากๆนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับรถครอบครัวนะครับเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ออโต้นะครับไม่เคยติดแก๊สแล้วก็ไม่เคยชนนะครับสภาพสวยดีๆแบบนี้ฟัง ดูนะครับว่าจะถูกใจหรือเปล่านะครับรูปมีมาครับหรือจะโทรเจรจาสอบถามได้ครับจะส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถสวยเดิมมากๆนะครับไม่เคยชนเลยครับไม่เคยชนเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับลองได้ทดลองขับได้นะครับบ้านไกลได้เปรียบบ้านไกลถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับรับประกันการจัดส่งเลยครับดูไม่เก่งคัดไม่เป็นเช็คไม่ได้เราคัดเราเช็คมาให้เรียบร้อยนะครับสวยๆเลยครับนี่ครับสีทองนะสีบอลทองนะครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจนะครับกับงบประมาณและความชอบนะครับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับขับได้สบายใจทนทานใช้ง่ายอะไหล่เยอะครับรุ่นนี้อะไหล่เยอะมากๆครับทนทานที่สำคัญคือเป็นเจ็ดที่นั่งกับรถครอบครัวนะครับครอบครัวเล็กๆเน้นใช้งาน หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับคุ้มเลยครับสภาพนี้รับทะเบียนสวยๆนี้ไปเลยนะครับ ตองสองเก้านะครับตองสองเก้านะครับนี่เลยครับสวยๆนะครับฝากไว้ด้วยนะครับจัดมาให้ชมจัดมาให้เลือกที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่าโทรสอบถามได้เลยครับ